โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาดูต่อในเรื่องของความชื้นนะครับเรียนนะครับ หัวข้อความชื้นครับเรียนครับ ขึ้นหัวข้อเลยครับ ความชื้นนะฮะความชื้นของอากาศเนี่ยเราเรียกว่า humidity มันเกิดจากอะไรนะมันคืออะไร มันก็คือปริมาณไอน้ำที่แผ่กระจายในบรรยากาศ ซึ่งเกิดจากนะซึ่งเกิดจากนะครับ เกิดจากไอน้ำเนี่ย ในบรรยากาศโลกนะครับ มันเกิดจากไอน้ำในอากาศนะครับ มันเกิดจากอะไร นะไอน้ำในอากาศเนี่ยมันเกิดจากการระเหยของน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ บนพื้นโลก เช่น นะครับใน มหาสมุทร นะครับหรือมาจากการคายน้ำของพืชนั่นเอง และนะครับถ้าจะเข้าใจมากขึ้นครับเราควรรู้จักในเรื่องของ water cycle ก็คือวัฏจักรของน้ำนั่นเอง นะครับจากน้ำครับนะครับโอเคนะครับ วัฏจักรน้ำเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรนะเริ่มต้นจากอะไรหนึ่งก็คือเริ่มต้นจากแหล่งน้ำธรรมชาติครับที่มันมีน้ำอยู่นะครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาติที่เขามีน้ำอยู่ตรงนี้ แหล่งน้ำจะเป็นมหาสมุทรนะจะเป็นส่วนของแหล่งน้ำจืดต่างๆหนองคลองบึงพวกนี้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนักเรียนพวกนี้มันคือของเหลวเนาะของเหลวนะครับของเหลวนะครับ มันก็เกิดการระเหยครับนั่นเองครับโอเคนะเกิดการระเหยนะฮะเราเรียกว่า evaporation นะคือการ ระเหยของน้ำนั่นเอง พอมันระเหยขึ้นไปก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ จากของเหลวก็กลายไปเป็นน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สเราก็เรียกว่าอุณหภูมิเราก็เรียกว่าไอน้ำนั่นเองนะครับซึ่งพอมันระเหยขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเจอข้างบนเนี้ยที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า โอเคนะจากไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปครับก็จะไปเจอกับอุณหภูมิที่มันต่ำกว่านะครับ เช่นกันครับนักเรียนนะ transpiration from plant ก็คือการคายน้ำของพืช นะการคายน้ำของพืช นะครับเราอยากรู้ว่าพืชมีการคายน้ำเราแค่เอาถุงพลาสติกเนี่ยไปคลุมใบไว้นะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นไอน้ำเนี่ยเกาะที่ตรงถุงพลาสติกเยอะมากๆเลยนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการคายน้ำเช่นกันนะครับก็ออกมาในรูปของไอน้ำที่เป็นสถานะแก๊สนั่นเอง ทีนี้พอลอยตัวสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปเจอกับอุณหภูมิที่ต่ำกว่า จะเกิดการควบแน่นเราเรียกว่า condensation นะเกิดการควบแน่น นะครับไปสัมผัส อุณหภูมิต่ำกว่าจะเกิดการควบแน่นนะครับเกิดการควบแน่นก็คือเกิดเป็นก้อนเมฆขึ้นมาเป็นก้อนเมฆ นะครับทำไหมครับ1นะครับเริ่มจากการระเหยของน้ำจากไหนบ้างจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะจากมหาสมุทรจากหนองคลองบึงพวกนี้นะครับมาจากการคายน้ำของพืชนะครับขึ้นไปนะครับลอยขึ้นไปเนี่ยนะ จากการคายน้ำพืชก็กลายเป็นแก๊สนะครับในสถานะแก๊ส ลอยขึ้นไปปุ๊บไปเจออุณหภูมิต่ำกว่านะครับข้อ3นะครับต่ำกว่าก็เกิดการควบแน่นเป็นก้อนเมฆนะครับพอเป็นก้อนเมฆปุ๊บนะครับเมฆก็มีน้ำหนักมากขึ้นรวมตัวกันมากขึ้นเจอลมพัดเข้ามาเมฆก็ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นก็เกิดการกลั่นตัวลงมานะกลั่นตัวลงมา ข้อที่4นะครับ กลั่นตัวลงมานะครับเป็นฝนนั่นเองนะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของหยาดน้ำฟ้า นะน้ำที่ก็คือฝนนั่นแหละครับนี่ครับตกลงมานะก็ไหลลงมาเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติต่อไปอาจจะเป็นน้ำใต้ดิน นะเก็บสะสมไว้พวกน้ำบาดาลนะครับ เห็นไหมครับถ้ามันซึมลงไปในดินก็เรียกว่าน้ำใต้ดินถ้ามันอยู่ข้างบนก็เรียกว่าน้ำผิวดินนะครับก็เกิดการเหยไปอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยครับอันนี้คือ water cycle นะครับไม่ง่ายไม่งงใช่ไหมนะไม่งงใช่ไหมนะครับอ่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าไอน้ำเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับนะก็เกิดจากการระเหยของน้ำจากไหนบ้างจากแหล่งน้ำต่างๆไม่เป็นทะเลสาบหนองคลองบึงมหาสมุทรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จากการ คายน้ำของพืชนะเกิดขึ้นไปเป็นไอน้ำในอากาศนะครับประมาณนี้ทีนี้ นะพอเรารู้จักความชื้นแล้ว นะครับ เราก็จะดูต่อเรื่องของความชื้นสัมบูรณ์ อันนี้เรื่องจดแล้วนะครับโอเคนะครับคือหัวข้อครับก็คือความชื้นสัมบูรณ์เรียกว่า absolute humidity ตรงนี้ครับเราจะเขียนย่อๆว่านะครับ AH นั่นเอง A มาจากว่า absolute นะครับ H ก็คือ humidity คือความชื้นนะครับนักเรียน ซึ่งมันคืออะไรมันก็คือหาได้จากมวลของไอ้น้ำที่มีอยู่จริงในอากาศครับนะฮะต่อด้วยปริมาตรเห็นไหมต่อด้วยปริมาตรต่อแปลว่าการหารไงมวลไอ้น้ำที่มีจริงต่อปริมาตรก็คือมวลหารด้วยปริมาตรเห็นไหม AH ก็คือค่าความชื้นสัมบูรณ์ก็หาจากมวลหารด้วยปริมาตรมวลแทนด้วยตัว M ปริมาตรแทนด้วยตัว V นะครับหน่วยก็เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมาจากอะไรคุณไม่เอ่ยหน่วยนี้ มันก็คล้ายๆกับอะไรครับ D เท่ากับ M ส่วน V คือสูตรในเรื่องของการหาค่าความหนาแน่นนั่นเองสูตรเดียวกันเปลี่ยนแค่นิยามความหมายของมวลแค่นี้ว่าก็คือเมื่อกี้คือมวลของสสารใช่ไหมครับนี่ก็กลายเป็นมวลของไอน้ำที่มีอยู่จริง ปริมาตรก็เป็นปริมาตรของอากาศเห็นไหมครับก็แค่นี้ครับก็จำง่ายๆความชื้นสัมบูรณ์คือหน่วยคือสูตรเดียวกันกับค่าความหนาแน่นนะก็คือมวลหารด้วยปริมาตรทีนี้ข้อดีมันคืออะไร นะฮะข้อดี คือก็บอกได้ว่ามันมีไอน้ำอ่ะคือว่าบอกได้เขามีไอน้ำเท่าไหร่นะแต่ข้อเสียครับ บอกไม่ได้ว่า ข้อเสียนะบอกไม่ได้ว่ามีมาก นะหรือน้อยแค่ไหนครับ บอกไม่ได้ ว่า มีไอน้ำเนี่ย มากหรือน้อยเพียงใดบอกไม่ได้มันบอกได้แค่ว่ามีไอน้ำกับไม่มีครับข้อดี บอกแค่ ว่ามีไอน้ำ หรือไม่มีไอน้ำนะครับโอเคนะครับบอกได้เขามีไม่มีครับแต่บอกไม่ได้ว่ามีมากหรือน้อยแค่ไหนบอกไม่ได้นะอันนี้คือค่าความชื้นสัมบูรณ์ นะครับ โอเคนะครับ อ่านออกไหม ข้อเสียบอกไม่ได้ว่ามีไอน้ำมากหรือน้อยเพียงใดบอกไม่ได้ ข้อดีคือบอกได้แค่ว่า นะมีไอน้ำหรือไม่มีไอน้ำครับ โอเคนะครับถ้าพร้อมไปดูคำนวณนะครับมันจบแล้วตรงนี้นะครับมันจบแล้วนะครับโอเคนะขึ้นดูข้อครับตัวอย่างครับไม่เลยครับตัวอย่าง นะฮะ อากาศในห้องแห่งหนึ่งครับมีปริมาตร300ลูกบาศก์เมตรพบว่ามีมวลไอน้ำอยู่เท่ากับ 6,000 กรัม อากาศดังกล่าวมีความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับเท่าไหร่ ความชื้นสัมบูรณ์ครับก็คือ AH ใช่ไหมลูก ปริมาตรแทนตัวเลยครับ เยี่ยมครับตัว V มีคนตอบถูกนะครับนะ มวลของไอน้ำครับแทนด้วยตัว M ครับเก่งมากครับนั้นค่าความชื้นสัมบูรณ์ก็หาได้จากมวลของไอน้ำหารด้วยปริมาตร คือตัว V เนาะเขียนเลยนะครับปริมาตรของไอน้ำครับนักเรียน ความชื้นสัมบูรณ์ครับหรือค่า AH ก็จะหาได้จากนะครับหาจากมวลคือแทนค่า 6,000 นะครับปริมาตรคือ 300 จัดการตัวเลขนะคืออันนี้มวลเป็นกรัมหารด้วยลูกบาศก์เมตรคือ m กำลัง3นะครับจัดการตัวเลข 6,000 หาร 300 ก็คือ 20 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองเห็นไหมบอกแล้วเขามีไอ้น้ำไหมมีแต่บอกไม่ได้ว่ามีน้อยหรือมากบอกไม่ได้ว่า 20 เนี่ยมากหรือน้อยณห้องแห่งนี้บอกไม่ได้ เข้าใจ นะครับ อ่ะเชิญลอกครับ ถ้าเสร็จแล้วไปต่อนะครับ ไปดูตัวอย่างที่2ครับนักเรียน ห้องแห่งหนึ่งครับมีปริมาตรอยู่100ลูกบาศก์เมตรนะครับมีไอน้ำอยู่นะ150กรัมนะครับหาค่าความชื้นสัมบูรณ์ให้หน่อยนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับค่าความชื้นสัมบูรณ์ครับแทนหาจากอะไรครับ AS เนาะ จากสูตร นับ เนาะโจทย์ถามว่า AS เท่ากับ มวลของไอน้ำ หารด้วย ปริมาตรของไอ น้ำ โจทย์ปริมาตรโจทย์บอกมาคือ 1,000 มีไอน้ำอยู่ก็คือ มวล นะครับบอกแล้วแทนค่าลงไปครับลูกก็จะเป็น150หารด้วย 1,000 นะครับจัดการตัวเลขใครเก่งคณิตศาสตร์ตัดชุบชุบ15หาร100คือ 0.15 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองเห็นไหมครับมันบอกได้ว่าเขามีไอน้ำนะแต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามีไอน้ำมากหรือน้อยเห็นไหมครับมันบอกได้แค่ว่ามีกับไม่มีมีแต่บอกไม่ได้ว่ามีมากมีน้อย นะใครจดเสร็จแล้วนะครับไปดูแบบฝึกหัดข้อที่3ครับ ทำเอง นะฮะทำเองส่งท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มของเราเหมือนเดิมนะฮะว่าตอบเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับว่าวันนี้ถ้าเรียนคลิปนี้เข้าใจคอมเมนต์ในคลิปให้ด้วยนะใต้คลิปให้ด้วยว่าเรียนเข้าใจนะครับหรือถ้าใครมีคำถามอะไรถามใต้คลิปได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวครูมาตอบให้นะครับโอเคเนาะวันนี้ก็เรียนกัน2คลิปนะเท่านี้นะครับอย่าลืมการบ้านครูนะ1ข้อทำในชั่วโมงได้เลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปทุกอย่างส่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้สวัสดีครับ